สวัสดีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยเรื่อง สินค้าคงเหลือไม่ตรงกับรายงาน จะทำยังไงดี จะเสี่ยงถูกตรวจสอบไหม ในโลกของการทำธุรกิจ ปัญหาเปรียบดังอุปสรรคที่มีไว้ให้ผู้ประกอบการแก้ไข เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ สร้างความแข็งแกร่งและประสบการณ์ สะสมชั่วโมงบินเพื่อพัฒนาธุรกิจต่อไป เช่นเดียวกับผู้ประกอบการที่ขายสินค้าและเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม มีหน้าที่จัดทำรายงานสินค้าและวัตถุดิบ ซึ่งต้องมีการเช็คสต็อกสินค้าคงเหลือไว้สำหรับเป็นข้อมูลในการคำนวณต้นทุนขายและกำไรสุทธิของกิจการ จัดทำงบการเงินใช้ประกอบการยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล แต่ถ้าเช็คสต็อกแล้วสินค้าคงเหลือกลับไม่ตรงกับรายงานสินค้าและวัตถุดิบ กิจการต้องแก้ไขให้ตรงกับรายงาน เนื่องจากหากสินค้าคงเหลือไม่ตรงกับรายงาน โอกาสที่จะถูกสรรพากรขอเข้าตรวจสอบสต็อกย่อมมีความเป็นไปได้สูง ดังนั้นผู้ประกอบการต้องรู้สาเหตุที่มาที่ไปของสินค้าคงเหลือที่ไม่ตรงกับรายงาน และหาวิธีการแก้ไขปัญหาสินค้าคงเหลือได้ทันท่วงที ก่อนที่จะถูกสรรพากรตรวจสอบ ความหมายของสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือ คือสินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการ ซึ่งประกอบด้วย สินค้าสำเร็จรูปที่ถือไว้เพื่อขายตามลักษณะการประกอบธุรกิจตามปกติของกิจการ งานหรือสินค้าระหว่างทำที่อยู่ในระหว่างกระบวนการผลิตเพื่อให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อขาย วัตถุดิบหรือวัสดุที่มีไว้เพื่อใช้ในกระบวนการการผลิตสินค้าหรือให้บริการ ทั้งนี้รวมถึงสินค้าที่ซื้อมาและถือไว้เพื่อขายต่อเช่น สินค้าที่ผู้ค้าปลีกซื้อมาและถือไว้เพื่อขายต่อ หรือที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อื่นที่ถือไว้เพื่อขายต่อ ตลอดจนสินค้าสำเร็จรูปที่ผลิตหรือสินค้าระหว่างผลิตโดยกิจการ ในส่วนของวัตถุดิบหรือวัสดุที่ถือไว้เพื่อรอที่จะใช้ในกระบวนการผลิตด้วยเช่นกัน ส่วนปัญหาสินค้าคงเหลือไม่ตรงกับรายงานมีอะไรบ้าง หากสินค้าคงเหลือเมื่อนับสต็อกแล้วพบว่าไม่ตรงกับรายงานสินค้าและวัตถุดิบ ไม่ว่าตัวเลขที่ออกมาจะสูงหรือต่ำกว่าความเป็นจริง ถือเป็นจุดเสี่ยงที่สรรพากรมักตรวจสอบ ซึ่งปัญหาหลักจะมีอยู่สองประเด็นคือ หนึ่ง สินค้าคงเหลือน้อยกว่ารายงาน คือสินค้าขาด สินค้าคงเหลือน้อยกว่ารายงาน คือสินค้าที่ตรวจนับมีจำนวนต่ำกว่ายอดที่แสดงในรายงานสินค้าและวัตถุดิบ อาจเกิดจากสินค้าสูญหาย นำสินค้าออกโดยไม่บันทึกรายการ หรือ การขายสินค้านอกระบบโดยไม่เปิดใบกำกับภาษี ซึ่งจะถือเป็นสินค้าขายต้องเสียมูลค่าเพิ่ม และเสียค่าปรับสูงถึง สอง เท่า โดยแยกประเด็นได้คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ภาษีขาย หากนับสินค้าในสต็อกได้น้อยกว่าในรายงานสินค้าและวัตถุดิบ ส่วนที่ขาดไปจะถือว่าเป็นการขาย ซึ่งต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยออกใบกำกับภาษีหรือไม่ออกใบกำกับภาษีก็ได้ ตามคำสั่งของสรรพากรที่ว่าผู้ประกอบการจดทะเบียนมีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อมีความผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องจัดทำใบกำกับภาษี ทั้งนี้วิธีการคำนวณภาษีให้นำราคาสินค้าตามราคาตลาดซื้อขายที่เป็นจริง ในวันที่ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น มาเป็นฐานภาษีแล้วคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสอง เบี้ยปรับ นอกจากเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วจะต้องเสียค่าเบี้ยปรับ สอง เท่าของจำนวนเงินภาษีที่ต้องเสียด้วย แต่อาจจะมีการปรับลดลงแล้วแต่กรณี หนึ่งจุดสาม รายงานการตรวจนับสินค้าให้นำไปเป็นหลักฐานในการปรับปริมาณสินค้าที่ขาดจากรายงานสินค้าและวัตถุดิบ เพื่อปรับยอดให้ตรงกับความเป็นจริง สอง สินค้าคงเหลือมากกว่ารายงานคือสินค้าเกิน สินค้าคงเหลือมากกว่ารายงานคือสินค้าที่ตรวจนับมีจำนวนมากกว่าในรายงานสินค้าและวัตถุดิบ ซึ่งอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่น รับสินค้าโดยไม่บันทึกรายการ จัดการเอกสารผิดพลาดหรือบกพร่องในระบบการควบคุมสินค้า ถือว่าเป็นการจัดทำสินค้าไม่ถูกต้อง ต้องเสียค่าเบี้ยปรับ แต่ไม่มีเบี้ยปรับที่ต้องเสีย อธิบายได้ดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง ค่าปรับต้องระวางโทษไม่เกิน สองพัน บาท เปรียบเทียบปรับเพียง หนึ่งพัน บาท ซึ่งจะมีอายุความ หนึ่ง ปี นับจากวันที่กระทำผิดแต่ไม่ต้องเสียค่าเบี้ยปรับ สองจุดสอง รายงานการตรวจนับสินค้าให้นำไปเป็นหลักฐานในการปรับเพิ่มปริมาณสินค้าที่เกินจากรายงานสินค้าและวัตถุดิบ เพื่อปรับยอดให้ตรงกับความเป็นจริง สำหรับวิธีแก้ปัญหาสินค้าคงเหลือไม่ตรงกับรายงาน หลังจากนับสินค้าในสต็อกแล้วพบว่าสินค้าคงเหลือไม่ตรงกับรายงานสินค้าและวัตถุดิบ ผู้ประกอบการต้องทำการแก้ไขปรับปรุง โดยมีแนวทางดังนี้คือ หนึ่ง กรณีสินค้าคงเหลือมากกว่าความเป็นจริง สินค้ามากกว่ารายงานสินค้าและวัตถุดิบ ให้แก้ไขสินค้าคงเหลือที่มีจริงตามที่ตรวจนับได้ หรือตามระบบสินค้าคงเหลือในคลังสินค้า และผู้ประกอบการตรวจสอบว่ามีเอกสารขายที่ไม่ได้ลงบัญชีที่ผ่านมาด้วยหรือไม่ สอง กรณีสินค้าคงเหลือน้อยกว่าความเป็นจริง สินค้าน้อยกว่ารายงานสินค้าและวัตถุดิบ ให้แก้ไขสินค้าคงเหลือที่มีจริงตามที่ตรวจนับได้ หรือตามระบบสินค้าคงเหลือในคลังสินค้า และผู้ประกอบการตรวจสอบว่ามีเอกสารการซื้อที่ไม่ได้ลงบัญชีที่ผ่านมาด้วยหรือไม่ สาม นำระบบ ไอ ที เข้ามาช่วยแก้ไข ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมดก็ตาม แต่ก็จะช่วยให้พนักงานทำงานได้สะดวกขึ้น ข้อมูลเชื่อมโยงกันได้ง่าย และเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้น เพราะระบบ ไอ ที บางอย่างมีการแจ้งเตือนเมื่อสต็อกไม่ตรง หรือสามารถดูข้อมูลสต็อกได้ตลอดเวลา สี่ ตรวจสต็อกให้บ่อยขึ้นค่ะ แม้ว่าจะมีระบบ ไอ ที มาคุมแล้ว แต่ก็ควรนับมือซ้ำอีกรอบเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ห้า เพิ่มกระบวนการการป้องกันความผิดพลาด เพราะความผิดพลาดเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ อาจจะต้องติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันขโมย หรือใช้ระบบบาร์โค้ดเพื่อป้องกันการลงข้อมูลผิดเป็นต้น หก จ้างสำนักงานบัญชีให้ช่วยดูแลจัดทำบัญชี เพราะสำนักงานบัญชีจะมีความละเอียดรอบคอบและเข้าใจระบบการทำรายงานสินค้าและวัตถุดิบ รวมถึงเอกสารงานบัญชีทั้งหมด สามารถให้คำปรึกษาและคอยตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยของระบบบัญชีให้กับบริษัทได้ สรุปแล้วนะคะ ความจริงการแก้ปัญหาสินค้าคงเหลือไม่ตรงกับรายงานสินค้าและวัตถุดิบ สามารถทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจและความพร้อมต่างๆภายในองค์กร ในบางธุรกิจควรมีคนดูแลสต็อกโดยเฉพาะ จะช่วยให้ดูแลสต็อกได้ทั่วถึงกว่านะคะ สุดท้ายก็จะส่งผลให้สินค้าคงเหลือตรงกับรายงานสินค้าและวัตถุดิบไม่ถูกตรวจสอบภายหลัง และเพื่อใช้เป็นเครื่องมือช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการภายใน ป้องกันการทุจริตของพนักงาน สามารถช่วยทำให้ทราบการหมุนเวียนของสต็อกและวัตถุดิบที่แท้จริง เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนการซื้อขายในอนาคตได้ค่ะ